มันหมานพี่น้องนี่ผลงานเฮามื้อนี้ครับผม
ปกติปีนั้นเยี่ยมมากมันสิมาอยู่ทางทาง
มันครับ
แม่นตะกี้มา
นี้ดิ
ได้เป็นโล่ครับ
ใหม่ๆมาตะกี้ก็ผู้ไม่สิทธิ์
อืม ฟังทางนี้มันสิมีดิแต่
โลนึงนี่แหล้วพี่น้อง
เออ
ว่าฟังทางเสาไฟฟ้าใหญ่ขึ้นไปทางพุ่นมันบ่มีดิ
โลกลัวอยู่โลจะขีดสองขีดนี่แหละ
ขังไว้ก่อนพี่น้องเอาขังไว้ให้มันเขียวก่อนครับ
มันมันครับมือนี่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพ้องปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ ออกผ้ามาไต่ตั๊กแตนพี่น้อง ไต่ตั๊กแตนครับหาอยู่หากินยามเมื่อคืนในนาข้าวเกาหลีครับผม นี่ลักษณะที่มันมีมันสีใบแวงแวงยังซี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ใบมันสีขาดขาดแวงแวงยังซี่แสดงว่ามันมีตัวมากัดมากินใบเขาแล้วครับผม มาลองไต่เบิ่งครับ สังเกตเห็นใบเขามันมีขาดขาดแวงแวงมันอาจจะมีตัวแล้วนะครับผม นี่พี่น้องตัวมันกินใบเขาครับนี่ นี่นะครับตัวบ่ใหญ่คือบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวบ่ใหญ่คือบ้านเฮาครับแต่ว่า น้อยแน่นในครับผม ไข่เต็มท้องทุกตัวครับ นี่นี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ ลี่อยู่ต้นไม้นี่ โอ้ยทั้งนี้เขาคู่กันแล้วพี่น้องนี่ เขาคู่กันแล้วครับ อยู่นี่อีกคู่นึงพี่น้องนี่ โอ้ หลายครับ ลักษณะมองใดที่มันได้หลายใบเขามันที่ขาดขาดแบงแบงดอกพี่น้อง ใบเขาขาดขาดแบงแบงนี่ หมูมันสีลงหลายครับ นี่อยู่นี่อีกตัวนึงวันนี้พี่น้องนี่ นี่ มันทางใต้นี่อีกคู่หนึ่งโอ้ยมันบ่ทันขึ้นมาอยู่พี่น้องผม หาอยู่หากินไปนี่แหล้วครับพี่น้องในเกาหลีครับ ว่าแต่บ่ขี้ข้านออกจากบ้านบ่อึดแต่แนวกินครับผมในเกาหลีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่นห้ามเฮาก็บ่ต้องไปเฮ็ด ผิดเฮ็ดหยังบ้านเมืองเพิ่นนะครับ อันใดที่เพิ่นห้ามเฮาก็บ่ต้องไปหาบ่ต้องไปเฮ็ดพี่น้อง อันใดเพิ่นบ่ห้ามเฮาก็หากินไปนี่แหละครับนี่ตัวนี้ มันบ่ทันขึ้นมาอยู่ครับพุ่นตัวนึงอยู่ในในเลิกๆพุ่น นี่อีกตัวนึงครับ ตัวแม่นะครับตัวใหญ่ ตัวผู้ที่เป็นตัวน้อยนะครับ อันนี้ที่เป็นตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อตัวน้อยๆนี่ ตัวผู้ครับ ผู้ละเด็กๆจากน้อยผู้ละเพิ่นก็สิหาคู่ครับนี่ อยู่นี่อีกคู่นึงแล้วนี่พี่น้องพุ่น กำลังเข้าคู่กันครับ อยู่นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง อยู่นี่อีกคู่หนึ่งครับ นี่ อยู่นี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ มันถือมุ้งหมองมันลงหลายๆจับบ่ได้เศร้าตีนเศร้ามืออีหลีเด้อพี่น้องนี่อยู่นี่ตัวหนึ่ง อยู่นี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ จับบ่ได้เศร้าตีนเศร้ามืออีหลีครับขั้นถือหมองมันลงหลายๆครับผม หุ่นอันนี้แม่นแมงเอียงนี่ บ้านเฮากินเด้นี่เพิ่นกินเด้นี่อยู่บ้านเฮาพี่น้อง โอ้ของแท้บัดนี้พุ่นเจ้าทิน โอ้ย เบิ่งตาเพิ่นเอาโลดครับพุ่นอยู่นี่อีกสองตัวพี่น้องนี่ตัวหนึ่งพุ่นตัวหนึ่งครับผม นี่ตัวหนึ่งนะพุ่นพี่น้อง มันสิตัวบ่ใหญ่คือบ้านเฮาหรอกครับนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวแม่ครับ อยู่นี่อีกตัวหนึ่งนี่ นี่ก็ตัวแม่คือกัน อันนี้ที่เป็นตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อตัวน้อยๆนี่ครับ ตัวน้อยๆที่เป็นตัวผู้ครับ อยู่นี่อีกตัวนึงนี่ อันนี้ก็ตัวผู้เด้อ ตัวน้อยๆนี่พี่น้องนี่ อยู่นี่อีกตัวนึงนี่พี่ อู้กำลังหลงหลายพี่น้องผมกำลังหลายครับ นี่ตัวแม่ครับนี่ตัวแม่ ตัวใหญ่ๆนี่ มันอยู่ในอีกคู่หนึ่งพี่น้อง นี่เพิ่นเข้าคู่กันแล้วครับลักษณะนี่ เข้าคู่กันแล้วครับ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง อยู่นี่อีกตัวหนึ่ง อยู่หันอีกตัวหนึ่ง ก็จังว่าถือหมองมันลงหลายๆจับไม่ได้เศร้าตีนเศร้ามือพี่น้องดอนนี่น่าจะหลายครับเพราะว่าใบเขามันขาดมันบินแบงหลายครับคุณ อยู่พุ่นอีกตัวหนึ่งครับนี่ นี่เป็นตัวผู้ครับนี่ สามสี่ห้าตัวแล้วครับนี่มองผมยืนอยู่นี่ สังเกตเบื้องใบเขาโลดครับนี่ใบเขาขาดขาดแบงๆนี่แม่นโลดครับ นี่ตัวหนึ่งมาลี่อยู่นี่พี่น้อง เบื้องใบเขาโลดครับ กินคักกินเนี่ยครับดอนนี่ใบเขาขาดจนบินจนจำครับบางมุงครับพุ่นอีกตัวหนึ่งครับตัวผู้ครับตัวนี้ครับผม นี่เพิ่นกำลังจะเข้าคู่นี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ กำลังจะเข้าคู่กันครับ นี่อีกตัวหนึ่งนี่ โอ้ยจะเป็นครับพี่น้องผมบ่ได้หยุดบ่ได้ย่อนครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ ลักษณะนี้ไข่เต็มท้องแล้วครับนี่ เพิ่นกำลังเงียนกินใบเขาอยู่นี่ครับ อืมกำลังกัดกินใบเขาอยู่พี่น้องผม กำลังแซ่บๆนัวๆอยู่ครับนี่ หุ่นใบเขายังคาปากอยู่หลักฐาน อีกตัวหนึ่งพี่น้องผมอยู่ต้นไม้นี่ ตัวนี้กำลังค่อยคูครับนี่ กำลังค่อยคูอยู่ หอยอ้นต้นอยู่นี่พี่น้องตัวนี้ อยู่นี่อีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง อยู่ในผมอีกตัวหนึ่งครับมัน สองตัวครับมึงนี่ มีตัวที่สาม อีกตัวหนึ่ง พุ่นอีกตัวหนึ่งพี่น้องอยู่ในอีกตัวหนึ่งครับพุ่น โอ้ดอนนี่หลายเลยครับใบเขาขาดใบเขาเหียนหลายครับผม นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งเห็นแต่ขาอยู่นี่ครับผม นี่นี่อีกสองตัวพี่น้องนี่ตัวหนึ่งครับ นี่ตัวหนึ่ง เอาซ้ำนี่ละผมพี่น้อง หลายครับหลายหลายหลาย พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ